อ๋อ ลืมไว้ที่ห้องเรียนน่ะค่ะ เอ่อ งั้นเรากลับไปเอากันเถอะครับ จะไปไหนนะโปรดิวเซอร์
印象に残る一枚を
ฉันน่ะ
お願いしますね。
มีข้าวกล่องที่ดีกว่านี้ด้วยนะ
เป็นตุเป็นตะมาก
เอ่อ
<clears throat>
ข้าวกล่องเหรอครับ ข้าวกล่องเหรอครับ เราเปลี่ยนกันไหม ไม่กินข้าวกล่อง แต่กินฉันแทะ ลั้นลา ลันลา
โอ้โฮ
อุ๊ย อานิเมะใส่ idol ได้ สอง คน เราจะใส่เป็น นี่เลย คู่หูคู่อวย นี่ใส่แว่นให้ด้วย พนักงานก็เป็นแบบว่านี่ชุดไปรเวท แล้วก็อันนี้เป็นชุด โอ้โฮ มีหลายชุดเลย ชุดอะไรดีอะ เอ่อ เอาเป็นชุดนักเรียนแล้วกันเนาะ แบบว่าแบบเลิกเรียนแล้วมา ป๊าบ ปับ โอเค
ご安心を。
อ้าว
撮影中に
ขึ้นไปถ่ายทำบนเวทีเสียงั้น
眠ったりしませんから。
อะไรครับ เล่น เล่นตลกคาเฟหรือเปล่าครับ? มันอะไรเอ่ย พูด มันดูว่างเปล่าจนเหมือนไม่ได้กิน มันของเพื่อนบ้านยังไงล่ะ แฮ่
คุณนะนะคนออกออกขนกระปิง ผมว่าออกขนกระปิง
ต้องเอาออกแล้วแหละ
印象に残る一枚をお願いしますね。
โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว ด เดี๋ยวเรามา มาแบบว่า เอ่อ เล่นมุกตลกกันดีกว่านะครับ ทางฝั่งท้าย ฝั่งซ้ายนี่คือคุณ Mitsuru นะครับ
อะดูเขา ดูเขาเล่น
แล้วแขกทางฝั่งขวานี่คือคุณพี่ Rinami ของเรานะครับ มาเริ่มที่คำถามแรกครับ เอาล่ะ มิซึซึซึ มิซึซึจัง เปิดก่อนเลยครับ ค่ะ ได้เลยค่ะ รองเท้าอะไรเอ่ย หายาก อืม
どんな写真になるのでしょう。
รองเท้าอะไรกันนะ รองเท้าอะไรกันเหรอ รองเท้าหายค่ะ แฮ่ ตึงโป๊ะ เอาละครับ ตาคุณพี่ Rinami บ้างนะครับ ประตูกลัวอะไร อืม ประตูกลัวอะไรกันนะครับ ประตูกลัวไฟ เพราะมีประตูหนีไฟ แฮ่ ตึง ๆ โป๊ะ
เครียดว่ะ เครียดว่ะ เครียดไหม? ฉันเครียดมากเลยอะตอนเนี้ย
印象に残る一枚を
อะไรเนี่ย
お願いしますね。
เอาละครับคุณพี่
คนคน
Rinami พญานาคอยู่ที่ไหนครับ อ๋อ พญานาคต้องอยู่ที่แม่น้ำโขงสินะ เปล่า พญานาคอยู่ที่กล่องไม้ขีดไฟ แฮ่ อือ ขอบคุณ ขอบคุณที่มีซาวนด์ให้ ต้องการซาวนด์มาก ๆ ครับ ขอบคุณ เอาละครับ ฝั่งของคุณพี่ Rinami ครับ เป็นคนถามครับ อืม มุกอะไรดีนะ
どうぞ、
เนี่ยโดะ
満足するまで撮ってください。
เนี่ย โด โดโซะเลย โดโซะที่ไม่ใช่ขนมนะ อา งั้นถามเป็นน้ำอะไรเอ่ยยืนได้ อืม น้ำอะไรเหรอ นินจาหรือเปล่าที่สามารถยืนบนน้ำได้ อ๋อ เปล่า น้ำตื้นไง แฮ่ ตึงโป๊ะ
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
เอาละครับมาทางฝั่งของคุณมิซึซึถามบ้างนะครับ
เครียดว่ะ
ขาอะไรเอ่ยอยู่ในปาก
私は撮影中に
เอ่อ ขาอะไรนะขาหมูหรือเปล่านะ
眠ったりしませんから。
ขากรรไกร แฮ่
ไปแล้วเครียดว่ะอยากบีบคอตัวเองตายตอนนี้
ก็ ก็ เว เวทีมันมาอย่างงี้ เวทีมาอย่างงี้ ก็มันต้องเล่น เอาละ ทาของคุณฝั่งพี่รินามิถามบ้างนะครับ อืม มุกอะไรดีนะ
印象に残る一枚はお願いしますね。
<clears throat> อะไรเอ่ยอยู่บนไอติม เอ่อ อะไรเอ่ยบนไอติม ช็อก ช็อกโกมิ้นท์ ช็อกโกมิ้นท์หรือเปล่า ผิด คางคก คางคกขึ้นวอ แฮ่ เอาละครับ มาทางฝั่งของคุณมิซึซึบ้างครับ ปลาอะไรเอ่ยไม่มีสัมมาคารวะ เอ่อ ปลา ปลาไม่ว่ายเหรอ
<laughs>
อุ๊ย อือ
起きていますよ。
มีมีขำด้วย มีขำ <chuckles> เปล่า ไม่ ไม่ใช่ปลาไม่มีสัมมาคารวะ ปลาตาย เพราะปลามันไม่ว่าย
เพราะปลามันเพราะว่าปลามันไม่มีทีม
โอ้ มีมีมีอายตัวเองบ้างไหมฮะ
<coughs> โอเค
印象に残る一枚は
เอามุก มุกไหนต่อดีโอเคคิดออกแล้ว
お願いしますね。
รถอะไรเอ่ยคันเล็กที่สุด เอ๊ รถอะไรนะ รถสองประตูหรือเปล่านะ ผิด รถโตโยต้า โตโยต้าอัลติส แฮ่ กำลังนึกคลังในหัว มีมุกอะไรอีกบ้างนะ เฮ้ย มีมุก อ๋อ มุกนี้ เอ่อ มดอะไรเอ่ยกัดเจ็บที่สุด เอ
どんな写真になるのでしょう。
มดคันไฟหรือเปล่านะ เปล่า มดทรยิต มิตรทรยศ แฮ่ <chuckles>
กลิบฮะ
โอ้ เออ มุก มุกอะไรต่อดีอะ
นี่ไง คุณคุณเขียวคุณคุณคุณเขียวเขาเออเปิดมาแล้วเนี่ย
คิดมุกแป๊บ อะฮะ คุณเขียวเปิดอะไรมาอะ
น้ำอะไร
どうぞ、
น้ำอะไรยืนได้
満足するまで撮ってください。
ไหนอะ ณไหนวะ
ในใน
ยืนตรงไหนนะ
ในในแชทเนี่ย
น้ำ น้ำ น้ำอะไรยืนได้ เอ่อ น้ำตื้น น้ำตื้นต้องยืนได้สิ
คุณคุณเขียวเฉลยด้วยคุณเขียว
อ้าว
ご安心を。
เขาเขาเขากำลังพิมพ์อยู่
撮影中に
น้ำอะไรที่ไม่มีใครตอบ
眠ったりしませんから。
น้ำเงียบ เพราะไม่มีไหลเชี่ยว
น้ำลึก ยืนบ้านเธอได้เหรอ
เอาเข้าไป กลายเป็นตลกสามช่าไปเสียแล้ว เอ๊ มันไม่มีมุมอื่นเลยเหรอ Animate มีแค่มุมเดียวเองแฮะ แย่จัง ไปเดตกับมิซึซึจังต่อดีกว่า อ่า ไอ้ นี่เป็นห้องฝึกซ้อมนี่หว่ารอบนี้ นี่ถ้าเป็นชุดฝึกซ้อม ใส่แว่นด้วย อา ไป มีคนเดียวในห้อง อา
มุกมุกคาเฟ่ในในนี้หมดแล้ว คาเฟ่ในแชทต่อ น้ำอะไรเรียกพ่อ
มิซึซึจัง กำลังหาอะไรอยู่งั้นเหรอ อุ๊ย ทำไมอันนี้มองไม่ได้ อุ๊ย อันนี้มองไม่ได้ หนึ่ง
คุณเขียวก็ถามว่าน้ำอะไรเรียกพ่อ คุณโคก็ตอบแม่ แม่ต้องมีแม่แม่ต้องมีรายการมุกไม่ฮาพาปิงเครียดแล้ว
น้ำอะไรท่อ โอ้โฮ ช่องไอเดียต้องเข้าแล้วตอนนี้
เออผมว่า
เอ๊
ผมว่ารายการนี้แบบ
ทำไมมุมสอง
อนาคตร้อยล้าน
ทำ โอเค มองได้แล้ว มองได้แล้ว อา อ๋อ คุณมิซึซึ ทำ ทำอะไรอยู่เหรอครับ อ๋อ นี่เราทำมอง มอง
はい。
ฮะ มิซึซึจัง ทำอะไรอยู่เหรอคะ อ๋อ กำลังมองกระจกอยู่น่ะ อ๋อ กระจกเหรอ มีอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อ เรามองความสวยของตัวเองอยู่น่ะ
はい。
ฉันแบบว่า ฉันมั่นใจในหน้าต่างตัวเองมากว่าฉันสวยมากๆ
はい。
คุณโปรดิวเซอร์ คุณลองมองเข้ามาในกระจกดูสิ เอ่อ ทำไมผมไม่เห็นอะไรเลยอะครับ เพราะว่าคุณไร้ตัวตนสำหรับคนอื่นยังไงล่ะคะ เอ่อ อ เอ่อ แต่ว่าคุณโปรดิวเซอร์
แล้ว
คุณน่ะไม่ไร้สาย ต ไม่ไร้ตัวตนในสายตาฉันหรอกนะคะ โอ๊ะ คุณมิซึซึโอ้โฮ
โอ้โฮ
ไหวแล้วไม่ไหวละ
ข ขอบ ขอบคุณมากครับคุณมิซึซึ
ไม่ไหวแล้ว
どうぞ、満足するまで撮ってください。
<laughs> ไม่ไหวแล้วกูกำลังแฮดแฮดอยู่แท้ๆกำลังเศร้ากูเจอนี่ปุ๊บกูหายเศร้าเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ตั้งสติ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เอ้ยก็ตั้งสติกัน
ご安心を。さ
<chuckles> โอ้ โอเค เดี๋ยว อย่าให้มันก้าวไปกว่านี้เลย โอ้ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนบรรยากาศ <chuckles>
กูจะขาดอากาศหายใจตาย
เปลี่ยนเปลี่ยนไปดูสิ่ง